นี่มันกี่สัปดาห์แล้วนะที่เจ้าเกมกระดานเนี่ยมันได้เผาผลาญเวลาของผมไป ว่าแต่ลองดู feedback จากคลิปก่อนหน่อยดีกว่า ผมเชื่อว่าคนเล่นเป็นส่วนใหญ่ขัดใจมากแน่ๆ ขนาดนั้นเลยวะคุณท่านไม่คิดจะเก็บตัวใน comp เลยสักตัวคุณท่านชนะได้เยี่ยงไรฮะฉันก็เก็บอยู่ไม่ใช่แหละสาย Supreme Cell กับเฮฟวีเวทผมก็เก็บตัวตามตารางตำราที่เขาให้มาว่าผมพลาดอะไรวะเนี่ยไม่นะตาฉัน ป๊อปปี้ โอ้ยเขาพูดอะไรป๊อปปี้มันอยู่ในทีมของเฮฟวีเวทอยู่แล้วใครมันจะไปพลาดเขามาดูเรา ไอ้นายมาส่องเราอย่างนั้นอ่ะ ใช่นี่ก็ทีมของฉันเองอ่ะนายคิดว่าไง comp Supreme Cell กับเฮฟวีเวทเอาดาเลสสารภาพตามตรงว่าตอนนั้นคือไม่เห็นเลย ด้วยความที่เป็นรอบแรกด้วยครับ <laughs> รนเวลานี่ก็กดดันจังเลย ซึ่งรอบหลังๆนี่ผมกล้าเข้าข้างตัวเองเลยผมเริ่มหยิบจับนู่นนี่นั่นได้คล่องมือขึ้นมานิดหน่อย แต่มันไม่ได้เข้าไปทำเทได้ที่หนึ่งเพื่อลงคลิปอีกเลยเดี๋ยวก็ได้ที่2เดี๋ยวก็ได้ที่3เดี๋ยวก็ได้ที่6เดี๋ยวก็ได้ที่7ใช่ผมก็คิดแบบคุณนะคนบ้าเล่นพัฒนาการถอยหลัง ช่วงหลังก็เลยไปแวะเล่น comp อื่นๆแก้เบื่อบ้างนะครับ เช่นใน comp ของโซไฟเตอร์รอบนั้นผมจำได้ดีเลยว่าผมถอดสมองเล่น ก็แค่แบบว่าใครเป็นโซไฟเตอร์บ้างนายม้าเป็นโซไฟเตอร์หรือเปล่ามาเข้าทีมฉันมานายก็โซไฟเตอร์ใช่ไหมนายก็โซไฟเตอร์ใช่ไหมเข้ามาเข้ามาเข้ามาไม่รู้อะไรแต่ชนะซะงั้นน่ะและอีก comp หนึ่งที่พาผมไปถึงที่หนึ่งได้อีกรอบแถมยังให้คุณได้รับแสงสีเสียงอันสดใสลูกหูลูกตาใช่ผมกำลังพูดถึง comp เซเลอร์มูนน่ะสตาร์การเดียนครับ <laughs> ใครก็รู้เปล่าว่าหรือมันใช่อ่ะเป็น comp ที่ status ในแต่ละแชมเปี้ยนได้น่าสนใจสุดๆเลยล่ะครับแต่ไม่รู้ผมคิดไปเองหรือเปล่าจากคนที่ประสบการณ์ยังน้อยอยู่ comp นี้อ่อนมากในการแทงในช่วงแรกนะครับแต่ถ้าติดลมบนเมื่อไหร่ชนะไป11ตารวดชอบ mechanic ที่เวลาชนะต่อเนื่องตัวคุณยิ่งใหญ่ขึ้นด้วยนะครับมันบ่งบอกถึงความมีอำนาจในภาพรวมได้ดีมากๆเลยล่ะและมันทำให้ผมเสพติดการชนะต่อเนื่องแบบสุดๆเลยล่ะครับแต่ครั้งนี้ดูกลิ่นจะไม่ดีเท่าไหร่ ไม่นะ11ตาของฉันมีรอบหนึ่งที่ผมเล่น comp โซไฟเตอร์อยู่กำลังไปได้สวยเลยจนมีสัญญาณเตือนจากเพื่อนพ้องว่า ไอหมอนี่มันใช้วารัสดับความฝันในช่องไดโนเสาร์ที่อยากได้คอนเทนต์ที่หนึ่งไปทำคลิปโดยปริยายเลยผมได้ที่2เฉยเลยเนี่ย comp วารัสนี้เหมือนจะเป็นอะไรที่อันตรายสุดๆไปเลยแหละดูความเร็วในการตวัดเอ็นธนูของเฮียแกซี่ถ้ามันจะขนาดนั้นเองเอาไปเถอะใช้ตัวเดียวกันด้วยฉันรู้ว่านายมี จิตวิญญาณเดียวกัน ซึ่งตอนผมเล่นรอบ Star Guardian เนี่ยผมเจออีกแล้ว แล้วดูเหมือนว่าผมจะไม่มีจุดจบแบบครั้งก่อนแน่ๆเลย นี่มันตัวห้าตัวเหวอะไรกันเนี่ยธนูอันเดียวซอยสาวน้อยของผมหมดกระดานได้เลยอย่างนั้น เสียดาย stack หมวกที่ผมเก็บมาตั้งแต่ต้นดูสูงกว่าบ้านพ่อคุณแล้วเนี่ยเจอ comp นี้ประสบการณ์แรกเข้าไปเหวอ เฮ้ยแปลกแปลก ไหว สบายสบายใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ได้ไงวะ แล้วถ้าแพ้แล้วหมวกหาย <laughs> เหลือแค่นี้เลย แล้ว summoner ประสบการณ์น้อยอย่างผมคิดอะไรไม่ค่อยออกฮะ ย้ายฝั่งแม่ง ดันในหัวโจมันก่อนนะตัว damage หลักมันน่าจะอยู่ขวาบนเหมือนเดิมอะ ถ้าเขาไม่มาส่องเราอะนะ เราก็ไม่กล้าไปส่องเขาเดี๋ยวเขามาส่องเราต่อ อยู่ที่ วารัต มีแค่วิธีทางนี้แล้วแหละ ตามประสบการณ์ผมที่มี ได้ปะแทงขวาอ่อนแทงขวาเขาอ่อน รุดเข้ารุดเข้าเลยรุดเข้าเลย ไปข้อขวาไม่ต้องไปซ้ายข้อขวา อย่างนั้นจริงถูกตั้งถูกต้องอย่างนั้นแหละเอาวารัตลง
มันเป็นไปได้เว้ย
หลังจากเล่น comp อื่นอย่างมีความสุขมาแล้วนั้น ผมก็ลองกลับมาเล่น comp ของดาเลียสซูพรีมเซลและเฮฟวี่เวทกันอีกครั้งนะครับ ซึ่งมันมีรอบหนึ่งเลยจริงๆที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นไปได้สูงแล้วที่เราจะชนะแบบเท่ๆอีกสักครั้งหนึ่ง ดูผม stack หมวกดิ สูงชะรูด ความมั่นใจมาเต็มเปี่ยมว่าผมจะชนะรอบนี้ได้โดยไม่ตะขิดตะขวงใจอะไรเลย เช็ดแพ้คริสตัลแกมบิดเฉย มันก็เริ่มจะสลับแพ้ชนะกับกระดานคนอื่นอยู่นะครับ แต่เอ้ยผมยังนำอะความหวังมันก็ยังพอมี แต่มันถูกละลายหายเป็นผุยผงไป ในแมตช์นี้
I can do this.
เชี่ยอะไรวะน่ะหายว่าไปกับตาทั้งกระดาษแถมรอบท้ายสุดจะได้เจอไอ้หมอนี่อีกครั้งด้วย มากับอีกตัวด้วยอะต้นเกมอยู่ท้ายกระดานแท้ๆ อะไรวะน่ะ โอ้โหเป็นตัวประกอบเลยเจ้า EZ ด้วย โอ้ เป็นการต่อสู้ที่สวยงามมากเลยครับพระเอกของเราที่อยู่รั้งท้ายสามารถขึ้นมาเป็นที่หนึ่งได้ เหมือนเขานั้นถูกปลุกด้วยพลังโชเนนอะไรบางอย่างเหมือนพ่อเขาที่ตายไปแล้วมากระซิบข้างหู จนเขาปลุกพลังที่หลับไหลและสามารถฮึดสู้ขึ้นมาทับถมศัตรูโดยการพูดว่า EZ เจ้าผมกลายเป็นตัวประกอบ report แม่งไอ้สัส มันทำให้หน้าใหม่อย่างผมเกิดความสงสัยนะครับนั่นมันคือเวทมนต์กลใดกันนะเลยไปลองดูดความรู้ชาวบ้านมาและทราบว่ามันคือฤทธานุภาพของ 5 บาท 3 ดาบตัว 5 บาทมันโกงจริงๆครับไม่แปลกใจเลยที่มันเท่และเบียวใน trailer ซะขนาดนั้นน่ะแล้วไงผมก็อยากทำบ้างไงไปปรึกษากุนซือหลายๆท่านมาเขาบอกว่าไอ้นี่มันเป็นอะไรที่ทำยากนะนานๆทีมันถึงจะทำได้คุณต้องดวงดีลูกฟุกจริงๆวางแผนมาอย่างดีแล้วเงื่อนไขมันก็ดูโหดหินเอาการเลยล่ะครับอย่างแรกที่สุดนั่นก็คือคุณต้องฟาร์มตัวเองขึ้นไปที่เลเวล 7 ก่อนเพื่อ reroll หาแชมเปี้ยน 5 บาทแล้วดูเปอร์เซ็นต์ drop สิ โอกาสที่ผมช่องบินยังมีเยอะกว่าซึ่งแน่นอนเพื่อแผนที่สำเร็จขึ้นคุณควรกระเถิบขึ้นไปอีกคุณซื้อเขาแนะนำให้ไป fast 9เลยนะ very quick นั่นคือผมต้องอดออมแบบสุดๆเล่นแบบตามมีตามเกิดห้ามเอาเงินไปใช้ reroll เลยแม้แต่น้อยดีว่ารอบนี้ comp Soul Fighter เข้ามือผมโดยไม่ต้อง re เลยอะแผนต่อไปก็คือผมจะดอง 5 บาททุกตัวจนกว่าตัวใดตัวหนึ่งจะเข้าถึง 3 ดาวได้ซะก่อนนะครับผมบอกไปหรือยังว่าเราต้องหากันถึง 9 ตัวเลยขอต้อนรับสู่ เกมกระดานที่ผมคิดว่าผมน่าจะหา ไซล่า3ดาวได้ในแมตช์นี้ผมเลย ไม่สนใจใครอื่นเลยคุณเห็นระดับสีฟ้านี่ไหมนี่คือ2ดาวเกิดจากเอา1ดาวข้างล่างเนี่ย3ตัวมารวมกันมาเถอะนะมาเถอะนะ มาเถอะนะ ไซล่า
None will escape my grasp.
ครึ่งทางแล้วแต่สุดท้ายรอบนั้นที่ผมมัวแต่โฟกัสว่าจะได้3ดาว5บาทหรือเปล่ามันทำให้คอมหลักในกระดานของผมอ่อนแอแบบสุดๆไปเลยล่ะครับรับสภาพที่2ไปตามระเบียบนี่สินะที่เขาบอกว่าใช้ดวงกันแบบสุดๆไปเลยสถานการณ์รอบนี้ฮะสถานการณ์รอบนี้5 บาท 2 ดาวเต็มกระดานเลยอีรอบเดิมเลยครับเดจาวูชัดๆเนอะในระหว่างที่เขาตั้งใจทำคอมที่เขามีอยู่อย่างสุดความสามารถเราเอาเงินไปถลุงกับการหา3ดาวแล้วก็ อะไรเต็มไปหมดเลยวะเนี่ยมันเหมือนจะยาก มันยากเหมือนที่เขาว่าจริงๆมันไม่ออกเลยออกแต่อะไรมา ตอนนี้เราอยู่ในปฏิบัติการหา5ดาว again and again กระดานรอบนี้ดูเหมือนจะเป็นไปได้มากที่สุดแล้วล่ะครับแชมเปี้ยน5บาททยอยกันมาที่จะช่วงชิงการเป็นสุดยอดห่วงโซ่อาหาร
None will escape my grasp.
2 ดาว 2 ดาว มันจะมี3ดาวให้ไหมเนี่ย แล้วแบบคอมเราแข็งแรงด้วยกันรอบนี้ เราสามารถที่จะวินไปเรื่อยๆแล้วก็
KO.
หา3ดาวเพื่อทำคอนเทนต์ได้ผมว่ารอบนี้
I'm sure.
เป็นไปได้สุดละตัวแทงให้กัน double
Unworthy of my blades!
โอ้ยเดี๋ยว
Unworthy of my blades!
มากันเยอะนะ มัน ไม่ครบ9ตัวสักทีอ่ะ คือตอนนี้ 3ดาวมีกี่ตัววะเนี่ย โคตรเยอะ แต่ลงหา5 บาท3 ดาวไม่ได้ เอ้า เฮ้ยอย่าเพิ่งออก แล้วกำลังจะทำได้แล้วออกทำไปแล้วอ้ แทบจะถอดใจทำคอนเทนต์อื่นเลยล่ะครับ แต่ก็น่าเก็บกระดานนี้มันก็เพลินดีเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ผมก็เล่นไปเรื่อยๆจนกว่าจะมีปาฏิหาริย์สักครั้งก็คงดี รอบนี้หรือเปล่านะเขาบอกให้เล่นแผน fast 9ผม fast 10เลย โอกาสออก 25% ก็แล้วแต่บุญแต่กรรมแต่วาสนาที่ทำมาแล้วจังหวะนี้ แล้วมันก็ดูเหมือน จะเป็นไปได้นะแต่ผมไม่อยากคาดหวังอะไรมากมายแล้วได้ลุงบลัมมาด้วยเนี่ยผมขอโทษจริงๆที่บอร์ดผมมันรกไปหน่อยแต่คุณน่าจะพอดูออกนะว่าผมขาดลุงบลัมอยู่ตัวเดียวอิทธิฤทธิ์ของแกตอน3ดาวมันเท่มากเลยล่ะครับไม่รู้ว่าพวกเองเป็นใครใหญ่มาจากไหนฉันจะกวาดแกหมดออกสนามแค่นั้นแหละผมสารภาพตามตรงเลยผมไม่ได้อยากได้คอนเทนต์ที่ตื่นเต้นหวือหวาไปมากกว่านี้แล้วล่ะครับทุกอย่างที่เกิดขึ้นหลังจากนี้คือผมรนจริงๆคือผม <laughs> เผลอขายลุงบลัม ชิบหายชิบหายชิบหาย เอาแล้วเมื่อกี้เขาก็กลับมาแล้วกูก็ลืมซื้อ ลุงบัมลุงบัมกลับมาก่อนลุงหายไปแล้ว โอ้ทำไปทำไมวะเนี่ย มันจบแล้ว แทนที่กูจะได้นอน ไม่ต้องมามัก รู้แล้วหนึ่งคือผมขาดลุงบลัม2ตัวและสองคือลุงบลัมไม่กลับมาหาผมอีกเลย อ๋อ โอ้ โอ้ โอ้ลุงบอมไม่มา ใส่ล่ามาแทนฉันทำได้แล้วฉันทำได้แล้วฉันนอนได้แล้วขอดูแสนยานุภาพหน่อยสิว่า3ดาว5 บาทมันขนาดไหนกันนะ ตีมอนธรรมดาเนี่ยที่มันถึกสุดโอ้ เสียดายลุงบลัมเฮ้ ถ้าได้ลุงบลัมอีกสักตัวนะกูเมา5ดาวไปให้หมดเลยอันนี้4ดาวไม่เอาเหม็น ลาก่อนเจอกันใหม่
Only two jokers in the deck, and I get nothing.
ก็นั่นแหละครับ ให้เด็กมันดีใจหน่อยมันเพิ่งเคยทำได้ครั้งแรก กูหมดตูนละ เอาเลยสหายปลื้ดนะปลื้ดนะปลื้ดนะ Nice ขอบคุณสวรรค์ที่ส่ง3ดาวมา <laughs> ผมจะได้นอนสักทีนี่ก็ตี 3แล้ว <laughs> แล้วก็ไม่ลืมจะโม้เหล่ากุนซือว่าลูกศิษย์ทำได้แล้วสุดยอดไปเลยขอบคุณสำหรับคำแนะนำไปนอนก่อนแล้วคุณล่ะมีคอมที่ใช่ที่ชอบหรือยังกับเกมกระดานอะไรก็ไม่รู้ลองไปตำกันได้มีลิงก์อยู่ด้านล่างอยู่แล้วล่ะครับ